ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่องสะสมบุญง่ายๆสไตล์ครูปิกคลิปนี้นะคะ มาพร้อมกับน้องพีต้ากับพีเตอร์นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปทำขันหมากเบงประยุกต์ หกแถวเก้าชั้นกันค่ะกันติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่องสะสมบุญง่ายๆสไตล์ครูปิกคลิปนี้นะคะ มาพร้อมกับน้องพีต้ากับพีเตอร์อายุแปดเดือนกำลังซนมากเลยค่ะ มาเปิดคลิปให้คุณยายนะคะ วันนี้เราจะทำขันหมากเบงประยุกต์หกแถว เก้าชั้นนะคะหกแถวก็คือเราจะเพิ่มชั้นของขันหมากเบงจาก สี่แถวนะคะ เป็นหกแถว แล้วก็จะมีการเข้ากลีบอีกแบบหนึ่งนะคะแปดแถวของกลีบขันหมากเบงกับยอดก็จะเป็นเก้าซึ่งเป็นที่มาของคลิปที่ชื่อว่าขันหมากเบงประยุกต์หกแถวเก้าชั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับการเตรียมใบตองนั้นนะคะ ก็จะมีอยู่สามขนาดด้วยกันค่ะ ใบตองที่ใช้ทำกลีบนะคะ ใบตองที่ใช้ทำกลีบก็จะมีความกว้าง ประมาณสองนิ้วนะคะ ความกว้างของใบตองที่ใช้ทำกลีบ แล้วก็ใช้พันฐาน ความกว้าง สามนิ้วครึ่งนะคะ ประมาณสามนิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ที่ใช้ทำกรวยที่ยอดนะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณหกนิ้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มทำ กรวยทำยอดกันก่อนเลยนะคะ ก็จะใช้ ไม้ตะเกียบนะคะ ซึ่ง ที่ใช้ไม้ตะเกียบก็เพราะว่าเราจะเสียบด้วยดอกพุด สี่ดอกด้วยกันนะคะ ให้เป็นช่อให้ดูรับกับ ชั้นของขันหมากเบงประยุกต์ที่มีจำนวนของแถวเพิ่มมากขึ้นนะคะ วิธีการทำก็คือ วางลงตรงเกือบจะกึ่งกลางนะคะ แล้วก็พันเข้าไปค่ะ พันเข้าไป แล้วก็พับนะคะ พับใบตองอีกด้านหนึ่ง จากนั้นเราก็จะหมุนไป หมุนเข้าไปให้ได้ขนาดที่ต้องการนะคะ ขนาดเท่ากันที่ต้องการ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่งฐานให้เรียบร้อยไว้รอนะคะ จากนั้นก็จะเป็นการเตรียมกลีบนะคะ กลีบเราจะพับเอาไว้เลยเพื่อความสะดวกนะคะ กลีบของขันหมากเบ็งพับเข้ามาค่ะ ด้านขวาพับเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็พับด้านซ้ายให้เหลือช่องที่จะเสียบดอกพุดนะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ให้เหลือช่องไว้ ช่องที่เหลือไว้นะคะ ให้ดูขนาดของดอกพุดด้วยว่า ดอกพุดของเรามีขนาดดอกใหญ่ไหม หรือว่าเป็นดอกขนาดเล็กนะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มเข้ากลีบกันเลยนะคะ เข้ากลีบทุกครั้งนั้นจะเป็นการใช้อีกด้านหนึ่งนะคะ คือด้านที่ไม่ได้พับเข้าไป ออกมาด้านนอก แต่ชุดนี้เราจะใช้ด้านที่พับนะคะ ออกมาด้านนอก ก็เข้าเหมือนกันกับขันหมากเบ็งปกตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถวที่หนึ่งค่ะ ต่อไป แถวที่สองจะอยู่ตรงกันข้ามนะคะ อยู่ตรงกันข้าม นี้จะเหลือช่องว่างระหว่างแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองนะคะ ตรงนี้เราจะใส่เป็นสองกลีบนะคะ ดูระยะ ดูระยะให้ให้พอเหมาะนะคะ ให้เท่าๆกัน ทางด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นสองกลีบนะคะ คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าถ้าเราหันด้านที่เราพับเข้าไป มันจะมีมิตินะคะ มิตินูนออกมานะคะ จะทำให้ดูดูสวยงามมากขึ้นค่ะ อันนี้คือแถวแรกนะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นแถวที่สองค่ะ แถวที่สองก็จะลงมา แถวที่สองอีก หกกลีบนะคะ การเข้าก็ให้กะระยะที่เราจะใส่ดอกพุดลงไปนะคะ ถ้าใส่ดอกพุดเข้าไปแล้ว ระยะถี่เกินไป ดอกพุดจะปีนกันแล้วดูไม่สวยนะคะ ขันหมากเบ็งชุดนี้จะใช้ความเพียรมากเนื่องจากว่า จำนวนแถวเพิ่มขึ้น แล้วก็ใช้ใบตองมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ได้ก็คือ ขันหมากเบ็งประยุกต์จะมีความแข็งแรงนะคะ มีความแข็งแรงแน่นหนามากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นแถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สามก็จะประกอบไปด้วย หกกลีบนะคะ ใจเย็น สงบที่ใจนะคะ บุญก็คือความพอใจที่ได้ทำ มีความสุข ที่ได้สร้างสรรค์ งานฝีมือเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชานะคะ ตอนนี้สามชั้นไปแล้วนะคะ ชั้นที่สี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ชุดนี้จะหันด้านที่เราพับกลีบเข้าไปค่ะ ชั้นที่สี่ กลีบที่ หกนะคะ แล้วก็จะขึ้นชั้นที่ห้าค่ะ ชั้นที่ห้า ถ้าเราเตรียมกลีบไว้แล้วนะคะ เวลามาเข้าประกอบเป็นตัวขันหมากเบ็งประยุกต์จะใช้เวลาไม่มากค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่หกแล้วนะคะ ความงามเริ่มฉายแววมาแล้วค่ะ เป็นขันหมากเบ็งที่มีความละเอียดนะคะ แล้วก็จะมีมิติมากขึ้นค่ะ ขึ้นชั้นที่เจ็ดแล้วค่ะ ชั้นที่เจ็ด ชั้นที่แปดแล้วค่ะ ชั้นที่แปดสุดท้ายนะคะ สอง สุดท้ายของกลีบ ชั้นที่ แปดแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ใบตอง ที่เตรียมไว้นะคะ พันเป็นฐานค่ะ แน่นหนาแข็งแรงมากเลยค่ะ พับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตะปูเพื่อให้แข็งแรงค่ะ แต่งปลายของฐานให้เรียบร้อยนะคะ ฐานก็แข็งแรงค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ก็ถึงขั้นตอนของการใช้ดอกพุดเสียบเข้าไปที่กลีบนะคะ วิธีการก็คือเราจะเสียบจากด้านล่างขึ้นไปหาด้านบนนะคะดอกพุดก็ใช้ดอกพุดที่มีขนาดของดอกใหญ่ไว้ด้านล่างฐานนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดลำดับลงค่ะ ลดขนาดลง แถวที่สองนะคะ แถวที่สองดอกที่แปดเรียบร้อยค่ะ แถวที่สามนะคะ เด็ดก้านดอกพุดออกนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้ เพื่อให้สวมเข้าไปแล้วแน่นนะคะ เสียบเข้าไปแล้วแน่น ถ้าไม่เด็ดเนี่ย มันจะมีส่วนที่เกินมานะคะ ทำให้ไม่แนบกับกลีบแถวที่สี่ สี่ ดอกที่ชั้นที่แปด แถวที่ห้าที่แปด เรียบร้อยสวยงามนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำ ที่ยอดกันค่ะ ยอดก็จะใช้ ฐานสามก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ฐานสามเสียบลงไปค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งดอก เด็ดออกนะคะ แล้วก็ใช้ ตะปูเข็มนะคะ ตะปูเข็มเล็กๆเสียบที่ดอก แล้วก็เสียบที่ปลายยอดค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นหก หกแถวนะคะ เก้าชั้นเรียบร้อยค่ะ แล้วก็นำไปบูชานะคะ คุณผู้ชมคะ <laughs> พบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ค่ะ โอ้โห <laughs>